สวัสดีครับ สวัสดีนะจ๊ะ ตอนนี้วันที่18นะคะ มิถุนายนนะคะ วันนี้เป็นวันที่องค์พ่อปู่นะคะ จะได้ย้ายออกจากกกอกนะคะ พี่นัทขอถ่ายคลิปนี้นะคะ เป็นอนุสรณ์นะคะ เพราะพี่นัทอยู่ที่นี่มา2 ปีแล้วเนาะนะคะ อยากถ่ายเก็บเอาไว้ในความทรงจำดีๆ พี่นัทอยู่ร่วมทุกสถานการณ์นะคะ ตั้งแต่สร้างองค์พ่อปู่ขึ้นมา 2 ปีค่ะนะคะ FC ที่ได้รับรู้เรื่องราวนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้น หนูก็เลยอยากถ่ายคลิปนี้เก็บไว้นะคะ เป็นที่ระลึกในวันที่ 18 มิถุนายนนะคะ 18 มิถุนายนนะคะ เวลา 11โมง15 นาทีนะคะ FC ทุกคนเนอะนะคะ พี่นัทขอเก็บที่นี่ไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เพราะว่าอีกนานแค่ไหนนะคะ หรือพี่นัทอาจไม่ได้เจอองค์พ่อปู่เลยก็ได้นะคะ พี่นัทก็เลยถ่ายคลิปนี้เก็บไว้นะจ๊ะ เป็นอนุสรณ์ค่ะ สาธุ สาธุ ตอนนี้กำลังรถเครนกำลังใช้เชือกนะคะ ขององค์พ่อปู่นะคะ เพื่อให้ยกนะช่วงเศียรขึ้นนะคะ FC เนาะนะคะ สาธุ สาธุนะคะ FC ทุกคนนะคะ สาธุ ขอน้อมส่งดวงจิตนะคะ แต่องค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะ FC เนาะนะคะ ไปอยู่ที่วังเยี่ยมนะคะจำปาดงเหรอนะคะ ขออภัยถ้าพูดผิดนะคะ ขอคลิปนี้นะคะ เก็บไว้นะคะ เพื่อเป็นที่ระลึกนะคะ FC 2 ปีแล้วจ้ะ 2 ปีที่พี่นัทอยู่ที่นี่นะคะ FC อีกหน่อยพี่นัทก็จะย้ายตามปู่เอ้ยไม่ได้ย้ายตามปู่ขอพูดผิดนะคะ ย้ายไปขอนแก่นเหมือนกันนะคะ FC เราก็ขอเก็บภาพความทรงจำนะคะ ดีๆ กับสิ่งดีๆนะคะที่มีเนาะนะคะ ไว้ตรงนี้เนาะนะคะ FC ทุกคนเด้อมาจะยกแล้วนะครับ